สวัสดีครับ นี่อยู่ในไลฟ์สดของ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ วันนี้ไม่อยากเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อย จัดราคาให้แบบโคตรทีเด็ด แบบมึงหนีไปไหนไม่ได้ มึงต้องซื้อที่กูอ่ะ หนีไปไหนไม่ได้จริงๆ กูจัดให้ในราคาโคตรโหดฮะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับใครที่อยากจะขายรถติดต่อมา ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลน์มาเชี่ยวโชว์รู at sign สามศูนย์ score Garagelife อยากขายเช็คราคาได้ อยากฝากติดต่อมาได้เลย ขายได้ขายให้ บอกเลยฮะ หรือใครอยากจะขายรถอยากฝากขายติดต่อมา หรือใครอยากจะซื้อรถติดต่อมาเลยฮะ คันแรกเลยดีกว่า คันนี้มึงหยุดก่อนเลย มึงหยุด นะฮะ Mini Cooper R ห้าสิบสอง เปิดประทุนครับ ราคาโคตรเดือด R ห้าสิบสอง คันนี้ สีแดงเดิมจากโรงงานสภาพเดิมๆ service ช่วงล่างมาเรียบร้อยหมดแล้ว ราคาคนอื่นขายล้านนึงมึงเปิดตลาดรถเลย มึงเปิดขายดีก็ได้ เขาขายล้านบวก ผมตั้ง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูในไลฟ์นี้ลดไป ห้าหมื่น เหลือ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พอใจมั้งยัง นะฮะ เปิดประทุน หายาก ราคาดี ไม่ให้เสียเวลา ปิดประทุนนี้ กระจกหลังพังอยู่ เดี๋ยวซ่อมให้ กระจกหลังนี่พังอยู่ เดี๋ยวซ่อมให้ นะฮะ ตกล่องรู้จักตกล่องป่ะ นะครับ เป็นไง เปิดประทุนมึงหาที่ไหน เปิดประทุนสี่ที่นั่ง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาในไลฟ์สดนี้เท่านั้น กูบอกเลยอาทิตย์หนึ่งแม่งปลิวแน่นอน ไม่ก็จบไลฟ์เนี้ย และอันเนี้ยไปลง YouTube นะ กระเด็น แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซ่อมกระจกข้างๆให้ ขัดสีเคลือบแก้วให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้หนึ่งรอบ ไม่มี warranty ใดๆทั้งสิ้น รถปีเก่าคลาสสิก ซื้อไปไม่ต้องน้ำใจ ซ่อมเอง ราคานี้มันจะให้กูรับประกันอะไรอีก นะฮะ ถูกที่สุดในตลาด แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายเอามัน นะฮะ เป็นไง หลังคา อ่ะ กูแถมว่าหลังคา warranty ให้อีกหกเดือน ตั้งแต่วันที่มึงรับรถไปให้อีกหกเดือน นะฮะ เออ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครถูกใจใช่กดอะไรนะ โฆษณาที่เขาขาย iPhone อ่ะ ถ้าใช่กดไลค์ใช่กดแชร์อะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้ที่ฮุกร้านฮุกอ่ะ พูดว่าไงนะ ร้าน iPhone อ่ะ ชอบป่ะ เออ ถ้าชอบกดถูกใจ เออ ไป คันต่อไปฮะ คันนี้ คันนี้เลย mini mini ตะโกนทำเหี้ยอะไรวะ ไมค์ก็มี นะฮะ mini คันนี้ Mini Cooper R ห้าสิบหก คูเปอร์แล้วเว้ย R ห้าสิบหก ด้วย หลังคาแก้วด้วย เจ็ดเก้าเก้า กูไม่ขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เลยตามสภาพ ราคานี้ตามสภาพ นะฮะ ฝาโปรเป็น Cooper S เปลี่ยนแล้ว ชุดแต่ง John Cooper Works แท้รอบคันเบ็ดเสร็จแต่งไปแสนห้าได้หลังคาซันรูฟสองตอน เบาะหนังแท้ ทรงเล้า สภาพสวยรถแบบสามสองไมล์แปดหมื่นไม่การันตีเรื่องเลขไมล์กูเช็คศูนย์ไม่ได้คันนี้ แต่รถสภาพโดยรวมโอเค และกูแถมให้เลขทะเบียนกทแปดร้อยเลย มึงเอาไปเลยฮะ นะฮะใช้ไม่ใช้เรื่องของมึงกูให้ไปเลย นะครับคันนี้สวยๆป๋องๆราคานี้เอาราคาเดียวฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วกูขายถูกจนที่คนอื่นเขาจะเริ่มด่ากูแล้ว ขายแต่ราคาทำการตลาดขายแต่ราคากูงงใช่ไหมก็เรื่องของกู ทำไมอ่ะ ก็เรื่องของกูกูจะขายราคาเนี้ยมีอะไรป่ะ นะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าบาทหลังคาแก้วมึงดูด้วยเดี๋ยวเขาไม่เห็นหลังคาแก้วฮะ หลังคาแก้ว อันนี้เหล็กอันนี้แก้ว อันนี้เหล็ก โอเคนะโอเคนะชอบใช่ไหมชอบใช่กดแชร์ด้วยกดไลค์ด้วยอ่ะ ออดี้ทีที สามสามเก้า สามสองเก้า สามสองห้า สามสองห้า เปิดประทุนสีฟ้า รถสวยจัด ขับไปรับหญิงหลิงหญิงบอกโอเคคันนี้ นะฮะแต่ผมยังไม่เคยลองนะอยากลองเหมือนกันแต่เมียไม่ให้ลอง นะฮะ สวยๆครับคันนี้สามสองเก้า สามสองเก้าฮะคันนี้สวยๆเลยครับ สวยๆนะฮะ อ่ามาแตง มาแตงสามสามเก้า porsche สามแปดเก้าไม่รู้จะลดอะไรแล้วฝั่งนี้กูไม่ต้องลดอะไรละกูพาผ่านๆแล้วกัน E สองห้าศูนย์ล้านเจ็ดเก้า เอ็ม ไอ เอส เก้าเก้าเก้า ซีรีส์สี่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น แค่นสองแปดเก้า macan สองแปดเก้าเดี๋ยวกูขายรถไปใหม่ราคาเดือดๆดีกว่า นี่ดีกว่า ขายกันล้านกว่า ผมตั้งอยู่เก้าแสนกว่าเอาไปแปดเก้าเก้าราคานี้เลยตามสภาพไม่แสนเก้าหมื่นสามพันกิโลประวัติศูนย์ครบชุดแต่งมาโดริต้าตัวท็อปหลังคาแก้ว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับสีขาวเดิมจากโรงงานสภาพสวยรถ service โตโยต้าครับ ซื้อไปมึงกลัว service ไม่ได้ใช่ป่ะคันนี้กูเช็คประวัติโตโยต้าแล้วเขาเข้าศูนย์ได้กลัวอะไรอ่ะจัดดิครับ แปดเก้าเก้าตามสภาพแถม warranty ให้ปีหนึ่งมาหรือหนึ่งหมื่นกิโลเครื่องเกียร์และส่วนคู่ชีต่างๆเพราะสไลด์ on ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงให้กูไปเลยหนึ่งปีเต็มหรือหนึ่งหมื่นกิโลจัดไปชอบใช่ป่ะชอบกดแชร์ด้วย นะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทฮะสวยๆเลยคันนี้ไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องดูเยอะราคานี้ไม่ต้องดูเยอะสวยอยู่แล้วไม่ต้องดูเยอะเสียเวลา นะฮะ เอฟ เจ Cruiser ขายถูกไม่ได้ที่รถฝากขายกูเคยขายไปคันหนึ่งไม่ถึงสองล้านวันนี้ราคาสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทแต่มีคนโทรนะเพราะคนเข้าใจรถเลิกผลิตแล้วไม่มีแล้วสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทปีสองพันสิบสองไมล์แสนโลเจ้าของดูแลดีเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพมาฝากขายครับสีเหลืองแท้เดิมจากโรงงานรถมีชุดแต่งจัดทรงมาสวยจัดยางใหม่ช่วงล่างอะไรใหม่หมดทำใหม่หมดทำอะไรแม่งทำได้แม่งทำหมดนะฮะสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท เอฟ เจ Cruiser รถทะเบียนแท้ครับ เฟี้ยวป่ะ เฟี้ยวป่ะอ่ะ Land Cruiser ไม่ใช่ Land Rover Evoque เก้า Speed มึงอย่าเอาราคา ไม่ใช่เก้า Speed มาเทียบเก้า Speed ผมขายถูกที่สุดในตลาดหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ อ่า อะไรเล็กซัสห้าเก้าเก้าจากหกแสนหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์เต็มแต่เครดิตมึงต้องดีเหี้ยๆนะ ดีจัดๆเลยนะเครดิตเหี้ยๆไม่ได้นะ ถ้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทไปเลย four seat สี่ที่นั่ง สวยๆ สวยๆสวยจัดเลย ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทประหยัดไปเกือบล้านรถใหม่ต้องรอสองปีแต่ที่นี่มึงห้านาทีกำตังมาก็ออกรถได้เลย ไม่ต้องพูดเยอะ
ชอบปะชอบกดไลค์
ชอบป่ะ ชอบป่ะ
ชอบพี่
เออชอบก็ชี้เลยเรียกเลยแล้วก็ต่อรองเรื่องราคาว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง
ทำไง ไม่ได้
อ๋ออ่ะคันนี้ พอโต้พอเต้ผมเล่าให้ฟัง ลูกค้า เอามาจอดให้ผม บอกถ้ามึงขายได้กูจะเลือกรถมึงคันหนึ่งคือ Land Rover Evoque งั้นผมจะลงช่วยให้คนทุกคนช่วยซื้อผมหน่อยฮะช่วยมันเอาไปทีฮะให้ผมซื้อไว้ไม่เอากลัวติดมือคันที่แล้วก็ขาดทุน ผมขายให้ในราคาที่ลูกค้าเขาอยากจะขายนะ ลูกค้าบอกว่าพอโต้พาเต้นี้เป็นเครื่องเฟอร์รารี่ น้องมันคือเครื่องเฟอร์รารี่เลยนะผมก็หันไปถามทีมงานว่าแล้วไงวะไอ้เหี้ยรถคันละล้านกว่าบาทเครื่องเฟอร์รารี่กูจะภูมิใจดีไหม ไอสัตว์กูจะซ่อมไหวไหมแต่มันมีคนชอบมันคือเครื่องเฟอร์รารี่ เอฟ สี่ สามศูนย์ เปิดฝาโปร่งได้ไหม คันนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะปิดฝาโปร่งไม่ได้ ปิดฝาโปร่งไม่ได้แต่เรามีที่ซ่อมแนะนำให้ได้รถคันนี้ราคาที่ขายที่ถูกที่สุดคือสองล้านบาทในตลาดนะฮะสองล้านบาทคุณซื้อไปคุณต้อง service แต่ราคาแพงที่สุดสองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทคุณก็ต้อง service อยู่ดีแต่คันนี้ผมเปิดหนึ่งล้านห้าแสนบาท ลูกค้าฝากมาหนึ่งล้านห้าแสนบาท ใครใจถึงมึงต่อราคามาเลยแล้วไป service กูพาไป service ด้วย เออ มึงเกิดเปิด Google ได้เลยถ้าโกหกไอ้เอาตีนมาถีบหน้ากูเลยถูกที่สุดคือล้านเจ็ดเก้า นะถูกที่สุดคือล้านเจ็ดเก้าและราคาที่แบบตลาดทั่วไปล้านเก้าเก้าถึงสองล้านห้าแสน นะสองล้านสามแสนถ้ากูโกหกเอาตีนมาถีบหน้ากูได้เลย คันนี้ถูกที่สุดในตลาดหนึ่งล้านห้าแสนบาทราคาไม่พอใจมึงยกหูคุยอะไรขอคนจริงไม่พูดเล่น นะฮะขอคนจริงซื้อจริงนะฮะคันนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อราคาได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อย สตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยภายในดูในกล้องสวยชิบหายแต่ถ้าดูตัวจริงต้องเก็บงานนะฮะ นะฮะ ราคาล้านห้าเย็ดเครถใหม่คันละสิบล้าน เป็นไงเฟอร์รารี่ เป็นไงเฟอร์รารี่
เบิ้ลทีเบิ้ลที
เป็นไง นะฮะ เป็นไงครับ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท วีออส วีออสแสนห้าอยากได้เท่าไหร่โทรคุย บี เอ็ม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าบาทอยากได้เท่าไหร่โทรคุย เก้าเก้าสองรถส่วนตัวผมครับ ขายได้เท่าไหร่สามล้านเจ็ด สามล้านเจ็ดราคาต่อรองได้เบ็ดเสร็จผ่อนเสร็จแล้วสิบห้าล้านกว่าเท่ากับมึงซื้อสิบสองล้านกว่าแล้วโดนดอกครับประหยัดที่เฮี้ย ตอนนี้มึงซื้อได้เหรอรุ่นนี้ราคาสิบสองล้านกว่าไม่มี รุ่นนี้ออปชั่นนี้ เอ เอส จอดขายสิบห้าล้านกว่าไม่มีรถด้วยรอรถสองปีแต่คันนี้ผมนะถ้าคุณซื้อมือสองเป็นสิบสองล้านกว่าแล้วจัดไฟแนนซ์โดนดอก มีที่ไหนประหยัดไหมวะต้องซื้อเท่ากับถ้าคุณซื้อสิบ สิบสองบวกบวกด้วยแล้วผ่อน สองแสนกว่าบาทครับถ้าใครอยากได้มาเลยนะฮะรับแลกรถเงื่อนไขคุยกันเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อครับปลดภาระครับพี่สำหรับใครที่อยากจะได้รถทั้งหมดทั้งมวลครับโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลฟ์มาเที่ยวโชว์ดู at sign สามศูนย์ underscore garagelife ครับใครจะขายรถโทรเช็คราคาได้หรือส่งไลน์มาเช็คราคาได้ใครจะฝากขายรับฝากขายรถเงื่อนไขง่ายๆครับมาจอดเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับขายได้ขายให้ขอแค่รถสวยครับเราพอมีรายได้มีค่าดำเนินการเราขายให้หมดครับใครอยากจะซื้อรถติดต่อมาได้ขายได้ขายให้ขอแค่ไม่ขาดทุนหรือขอแค่ให้อยู่ได้เราจัดให้เลยครับสำหรับใครที่สนใจสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบชอบป่ะชอบป่ะกดแชร์ด้วยกดไลค์ด้วยโอเคนะสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งปีเต็มอ่ะ เรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องไล่ตา และเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีกสองแสน